บักม่วงพ่อแม่พี่น้อง มากินบักม่วงจิ้มแจ่วปลาร้า มะม่วงสองลูกกินกับน้ำพริกค่ะ มามาจ้า มากินบักม่วงนำกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับนิวบีเอ็น Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นิวบีเอ็นสิพามากินบักม่วงอีกแล้วค่ะ บักม่วงตั้งสองหน่วย จิ้มแจ่วปลาร้าคือเก่าล่ะค่ะ บักม่วงสองหน่วยกินแจ่วปลาร้า บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ มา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 กินบักม่วงนำกัน ก่อนสิไปกินก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เพื่อนๆ สุผู้สุคนที่ติดตามรับชมนิวบีเอ็น Channel ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ นิวบีเอ็นก็ไปเยี่ยมสุผู้สุคนอยู่เด้อค่ะเด้อ อันจั่งใดก็ฝากจดหมายน้อยไว้เนาะ นิวบีเอ็มก็สิตามไปเยี่ยมสุผู้สุคนล่ะค่ะ มามาจ้า มากินมะม่วงนำกัน มะม่วงงามงาม สีเหลืองงามงาม โอ้ย สะออนสองหน่วย เสื้อลายอยู่ นุ่งแต่สีแดง บรรยากาศดีมื้อนี้ วานนี้ฝนตก มีคนถาม เพิ่นถามว่า บักม่วงเมืองไทยหรือบักม่วงเมืองนอก บักม่วงเมืองนอกเด้อค่ะเด้อ นิวบีเอ็นซื้อมาสองลัง 18 ดอลกว่าๆ บ่จ้ำแจ่วก็แซ่บ มันบ่ได้ส้ม ได้หยังกินพี่น้อง บรรยากาศดี อากาศเริ่มเย็นละ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ ห่าลางเทื่อเลิกงานมาเดิกๆ ก็มากินได้บักม่วงรอบเดิก ลม อากาศเริ่มเย็น เริ่มสิได้นั่งกินในบ้านละ ยาก บ่ยากหยัง ยากตอบหลังบ้าน มื้อหนึ่งไปซื้อปลา ลืมปลา มาฮอดบ้านแล้ว เอ้า คือบ่มีปลา ว่าซั่น ที่ไหนลืม จักลืมอยู่ไสบุ บ่ฮู้เรื่องเลย จักจ่ายเงินบ่จ่ายเงิน บ่กลับไปเบิ่งฮอดบิล ย้านปวดหัว ซ้ำหัวมันต่อซั่นดอก ลมพัดวีวี แค่นี้ล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ได้ก็ฝากกันจดหมายมาหน่อยไว้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ไว้เด้อ นิวบีเอ็นสิไปตามทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ไปเยี่ยมสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอให้สู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คน ให้ผ่านกฎยูทูบ ให้ได้มีเงินมีทองสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ โอเค thank you บ๊ายบาย